มา Find the hole อยู่ไหน อยู่ไหน
โอ้ยเลือดออกเลือดออก
Find the hole
<laughs>
ว้าวโอ้โห ตายเต็มเลย เอาเดี๋ยวใครมาวางโต๊ะ ไอ้นี่ไว้บนนี้เนี่ย
ผมนี่แหละ
แล้วมาวางปิดกล่องผม
เอาเหรอ
กล่องผมอยู่บนนี้ไปไหนแล้วอะ
มีเหรอ
มี
ผมไม่เห็นนะ
ชิบหายแล้วของเต็มเลยน่ะ กล่องบนเนี้ย โอ้โหของอย่างเยอะอะคุณเล
ชิบหายละ
ของที่ผมแบบ แบบตัวท็อปท็อปผมใส่ไว้นั่นหมดเลย แล้วก็ตังอีกเป็นแสนอะ
อ้าว
เนี่ยเนี่ยผมผมผมแปะกล่องไว้บนตรงเนี้ย
เอาเลย
ใช่ คุณเลไปเอาออกเหรอ
ไม่เห็นนะผมไม่เห็นเลยนะ
เอ้ยมันมีกล่องแปะอยู่
ผมไม่เห็นผมก็เลยวางเนี่ย วางไว้ตรง
เอาแล้วใครไปเอาน้ำมันออก
หืม
น้ำมันที่แบบทำอยู่แสน
จานติ๊กกับผมแหละคอยเก็บออกกัน
แสดงว่ามีคนกดยกเลิกไปใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
ที่แบบโอ้มึงจะทำน้ำมันอะไรเยอะแยะ พรุ่งนี้แล้ว น็อตมาเอาออกหมดเลยเหรอเนี่ย
หืม
เนี่ยรอบบ้านเนี่ย หนาม
ใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ป้ายอะไรอะ ประตู เดี๋ยวสะพานเหรอ สะพาน
สะพาน
เพื่อ
ไม่รู้ผมลองคราฟแล้ววางดู
เอาพืชผักไปไหนหมด เก็บหมดแล้ว
นู่น ฟาร์มอยู่นู่นอีกที่หนึ่ง
ไหนฟาร์ม
อยู่ทางทางเข้าเมืองอ่ะ
อยู่ในรูเหรอ
ต้องมุดรูไปนะไม่งั้นเข้าไม่ได้ไม่มีทางอื่น
โอ้โห รู โอ้โห
นี่ลงไปตักน้ำ รูนี่
อ๋อ อันนี้มันคนเหมืองนี่วะเนี่ย
<laughs> นี่ที่แรกที่แรกผมทำไว้ตรงนี้ไว้ให้จานติ๊กแต่มันปลูกไม่ได้
อ๋อ โอ้โห กว้างเลย เฮ้ย เอามาเก็บของได้นะ
ได้
หืมไกลเหมือนกันนะเนี่ย หลงนะเนี่ย
ถ้าตรงไปทางเข้าเมืองของน็อตขึ้นนี่ครับ
ขึ้นไง
โดดขึ้นไป ก็เนี่ย แค่เนี้ย ใช้เปล่าลิฟต์ <laughs> ไม่เคยใช้ลิฟต์อ่ะดิ
รีบอะไร
เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ให้ดูเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยเปิดประตูอันที่สอง ปุ๊บเข้าไป เข้าไปปุ๊บก็ปิด มันก็จะดันขึ้นข้างบนเลย
เข้าไป
เปิดอันที่สองแล้วก็ปิด เข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ปิด
อ๋อแม่ง
นั่นไง
ขึ้นมานี่เลย
เข้าขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลัง ข้างหลังคุณนู่นนู่นนู่น ทางนี้ตก
เช็ดแค่นี่มันลิฟต์
เจ๋งเปล่าระบบ
ผมก็เอ๊ะคุณเลทำอะไร เห็นตั้งนานแล้วตั้งแต่ ใต้บ้านละ
เป็นระบบลิฟต์
อ๋อ ฮาเวดมูนมะเนี่ย
จานติ๊กนั่นเนี่ย
โอ้โหดู ปลูกกันเลยเต็มหมดแล้วนี่เก็บได้เลยปะ
เก็บได้หมดเลยครับ จานติ๊กเขาไปทำอาหารไว้ให้หมดแล้วในกล่อง
โอ้บางอันได้สี่นะเนี่ย
ใช่ถ้าปลูกจะได้เยอะกว่า
ถ้าเก็บตามธรรมชาติได้น้อยนะ ต้นละอันต้นละสองอันเอง
ใช่ครับ
ปลูกเองได้สี่อ่ะ บางต้นอ่ะ
นี่ก็เห็ด มัน
แล้วได้เอาไปทำอาหารอะไรกันบ้างอ่ะ
จานติ๊กทำไว้ในกล่องบ้างแล้วครับพวก อะไรวะ พวกซุปพวกอะไรน่ะ
บวกวิวเน็ตเยอะใช่ไหม
บวกเยอะครับ
โอ้โห สวยงามนะตรงนี้ ร่มรื่น กล่อง เดี๋ยวแค่เอาปืนมาใส่
อาจารย์ติ๊กนะครับอาจารย์ติ๊กชอบอีกีดมันชอบมา
เฮ้ยแต่ข้างนอกก็เห็นมีป้อมปืนแล้วนะ
ใช่ยัดให้หมดแล้ว มันชอบมาตีกำแพง
ดูไกลๆบ้านเราแม่งโคตรสวย
<laughs> มีไฟไงไฟส่องขึ้น
อืม
บ้านเราเปลี่ยนเป็นปูนหมดแล้วทั้งข้างบนผมเพิ่งเปลี่ยนเสร็จเมื่อวานนี้
จริงๆเปลี่ยนไปก็ไม่ได้มากันที่บ้านแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> เสียดาย
ใช่ <laughs> เอาสวย
ขี้เกียจซ่อมด้วย ไปยิงที่อื่นแม่งสบายใจดิ
ข้างหลังปูน ปูนมันเหลือ
และคืนแดงเดือดที่แล้วไปยิงที่ไหนกัน
หลังบ้านนี่เลยครับ ตรงนั้นเลย
โหยังมี ไอ้นี่เต็มเลยอ่ะ หีบ ระหว่างทางไปเอาหีบก่อนมาล่ะ
ได้
เดี๋ยวแล้วใครมาทำอะไรตรงนี้
บาสอ่ะลึกมากเลยหรือเกิดเข้าไปดูดิ
โอ้โห
<laughs>
ใครมาลงบอม <laughs> เดี๋ยวอันนี้มันหลุมอะไรเนี่ย
เราต้องหา
โอ้โห แล้วทำไมขุด
หาโค
เป็นไอ้นี่อย่างเงี้ยเลยอะ เหมือนใครมันลงนิวเคลียร์ไว้ รูซะใหญ่เลย ท่านผู้ชมอาจจะรำคาญนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะครับผมที่บ้านผม ผมขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ฮะ คิดซะว่าเป็นเสียงฝนตกในเกมแล้วกันนะฮะ เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปหาคุณเลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพากันไปขุดสมบัตินะครับผมก่อนที่ จะถึงสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มก็จะคืนแดงเดือดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
มันเยอะว่ะ
ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมอาวุธผมเหลือแค่นี้นะฮะ ปืนก็ปืนสไนกับ อ่าบาซูก้าก็ไม่มีนะครับผม เพราะว่าคุณเลนะฮะ ทำลายกล่องผมทิ้งนะครับผม แล้วก็ไม่ได้เก็บของมานะฮะ นึกว่าไม่มีกล่องตรงนั้นนะครับ วิ่งมาแล้ว อ้าววิ่งไปนู่น โอ้โห
วนอยู่นั่นแหละ
เอาให้โดนดิ โอ้โห
โอ้มันหลบพอดีอ่ะ
โอ้โห โชว์ความแม่นหน่อยดิ เย้
อือหือ
นี่นี่ ขุดเลย
เอาอะไรขุดอะฮะ
เนี่ย ปลา <laughs> ได้ไหม โอ้โห แม่งพังแค่เนี้ย ใช้กระบองเนี่ยขุด <laughs> ใช้ได้วะ แต่ว่าไม่ได้ของ
นะ
ไม่ได้พวกทรายพวกอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้ก็ดี
ดี ตีทีเดียวพังเลยเนี่ย
เละมาก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูตำแหน่งอีกทีนึง นั่นแหละข้างหน้าคุณเลเลย ตรง ตรงที่คุณเลยืนเลยเนี่ย นี่ นี่นี่
อ้าว
เจอละ ตัง กับเพชรแค่นั้นน่ะ
ต่างนี้
เฮ้ยไปดิป่าข้าวโพดดีกว่า
ก็ได้ ได้
ป่าข้าวโพดเลย
หมดรักป่าข้าวโพด
<laughs>
ฟังฟัง
ทำไมปืนเสียงอย่างนั้นน่ะ
เสียงไอ้ปืนนี่แม็กนัมมัน
อ๋อ
อ้าว
อ้าวยิงไม่โดนหลังเข้าอุเล
ว้าว
<laughs>
<laughs>
นี่ไงถึงละ นี่แหละ
จะเห็นไหมเนี่ยมันมาทางไหน
<laughs> ก็กิน <laughs> กินข้าวโพด ไปด้วย ถึงตัว แล้วเมื่อกี้ใครบีบแตรไปไหนละ
น็อตนู่นนี่แถวบ้าน
อ้าวน็อตทำอะไรอะ ทำไมขุดขุดอะไรเนี่ย อ้าวเงียบด้วย
<laughs> ขุดเลยพี่โอ้โหเต็มหลัง
ไอ้ไม่ช็อต เฮ้ยมา
<laughs>
มาเชตเต้ตัดต้นไม้ไม่ได้ไม้เว้ย
โอ้ที่ดีเกาะผมเต็มแล้ว
เนี่ยน่าจะอยู่ใกล้ ใกล้กว่านั้นเมื่อกี้อยู่ไกลไปหน่อยปลาไม่ถึง <laughs> ปลาไปอยู่ใต้เท้านี่น่าจะตาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไกลแล้วพี่
เออว่าไหนวะ
ไม่ได้มา
แต่แถวนี้ผีตีเปล่าไม่รู้ ไว้ใกล้ๆรถน็อตแล้วกันน็อตเปิดไฟรถด้วยดิ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำแปะอะไรเหมือน
เนื้อไว้
แม่ง
เนี่ย
ถล่มแน่
เหมือนเหมือน
<laughs>
บัสเอาพริก เอาพริกสับหล่นลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
อ้าวโอ้ยกระดูกหัก <laughs> เล่นเล่นซนไง เจ็บเองเลยแม่ง
เนี่ยพี่กำตามทัน
<laughs> มา เร็วๆอย่าชักช้า ไม่เคยกลัวเลยฝูงผี ครั้งที่แล้วเกือบตาย <laughs> แม่งลุม
วันนี้ไม่มีบาซูก้าช่วยนะ ไม่ได้เอามานะผมอ่ะ
ผมก็ไม่ได้เอามาผมเอามาแต่ไดนาไมต์
โอ้โห
ไดนาไมต์โง่ๆแต่น่าจะใช้ได้อยู่
นี่ไหลหกลูกแล้วปลาเล่นไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
ปาเล่นไปสองลูกแล้ว เหลือสี่ลูกเนี่ย <laughs> นี่มันสายวางบันไดด้วยเนี่ย ขังตัวเองไงเดี๋ยวปลาใส่
มันก็ปีนเข้าได้อยู่
จะมีใครตายไหม มา
มาแล้วทางไหนวะ
นู่นนู่น วิ่งติดรถอยู่
มาแล้วไอ้อ้วนไอ้อ้วนมา โหไม่ได้เอาสไนมาว่ะ โอเคใครมีสไนยิงที
ในรถผมมีพี่
ไหน
ผัก เก็บผัก
ด้านเดียวอ่ะ
หมา
บับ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 บุ้งบุ้งบุ้ง
มาแล้ว วิ่ง
ปุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนอ้วกอ้วนอ้วกอ้วนอ้วก หลัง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 
เฮ้ยผมแม่งวิ่งช้าว่ะ
โอ้ติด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 
โอ้โหไม่วิ่งช้า
โอ้ยเลือดออกเลือดออก
มา Find the hole อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยเลือดออกเลือดออก
Find the hole
<laughs>
ว้าว โอ้โหตายเต็มเลย อุ้ยแม่งระเบิดไอ้อ้วน
โอ้โหใครพาพาตีนมา
โดนลุงเลโดน
ไอ้ไอ้อีกรอบหนึ่ง Find the hole น็อตน็อตวิ่งมาทางนี้น็อต ระเบิดน็อต
ตรงไหนพี่
ปูม
แหลกมองอะไรไม่รู้เรื่องเลย อุ้ยโอ้โหคนเอาตาย
รีเลือดแป๊บ มา เออเออเออ เออ
เฮ้ยมึน เดี๋ยวผมวิ่งวิ่งติดบันได
อย่า โอ้ติดเชื้อติดเชื้อ โอ้โอ้ เลือดออกด้วยโอ้โอ้
เหี้ยแล้วเอเคเต็ม เอ้ยหาย
ตายให้หมด กำลังไป Find the hole
เจออีแรง
รถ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 
Find the hole ระเบิดตูม
ข้างหลังผมข้างหลังผมขออีกลูกหนึ่ง
เดี๋ยวเจ็บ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 โดนระเบิดตัวเอง
โอ้โหโดนระเบิดตัวเองเลย
มันปาได้โคตรใกล้เลยอะ ไหนไหนตรงไหน
พี่นกมา
จุดแล้วนะ โยนผู้เล่ถอย บูมโอ้
โอ้ย โอ้ได้เบื่อ
อืม อืม
ไอ้อ้วน
โหแม่งอีแรงด้วยว่ะ อีแรงก็มาครับ
โอ้ยมึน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 
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน็อตน็อตไหวไหมเนี่ย
อร่อยไหม
ไหวพี่ ผมยังถึกอยู่ ผมยังถึกอยู่
ต่อเขาดีนี่ ต่อเขาถึงกว่าเราอีก
ไม่เป็นไรเลย
ใช่
อ่าใส่
สู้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 ระเบิดหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ โหแล้วหนืดชิบเป่งไง โอ้ย
ติดศพอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโดนแล้ววะ
โอ้โหไก่ยิงไอ้อ้วนด้วยไหนแม่ง
โอ
ไก่ว่าช่วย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 
้ย ลุมผม
ไหนไหน
โอ้หนึ่งเวลหนึ่งเวลมาแล้ว
อุ้ยเกือบตาย
อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอ้วกไปไหนอ้วกไปไหน
จุกจุกไปเรื่อยๆจุกไปเรื่อยใจเย็น
ลุกเลยวิ่งก่อนวิ่งก่อน เบียร์มาไหมเนี่ยมีใครเบียร์
เออเออ
อุ้ยเบียร์นี่ช่วยได้เยอะเลยตามิน่าเนี่ย ใครโดนลุมใครโดนลุม
โอ้
โอ้โหแรงอีกแรงแรงเอ้ย
อ้าว
กระสุนสลักจะหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยเดินเดินเดิน เลือดออกอีกละ
โอ้ เฮ้ยยิงไม่ออกโอ้ยกระสุนหมด อ้า เข้ามาไอ้หนุ่ม
ไอ้อ้วกอ่ะโดนอ้วกไหนเนี่ยโอ้โหเจ็บเลย
อ้า โอ้โหเลือดออก เฮ้ยเฮ้ยผมเจ็บหนักช่วยด้วย
ไหนโอเคโอเค โอ้โดนอ้วกโดนอ้วก
เกือบตาย
อย่าเพิ่งตาม รอให้อยู่รอให้
มา
เขียวเพียบเลย
ตาย
ตัวที่เป็นสีแม่ง โอ้ย
โอ้โห โหตัวเขียวแม่งเยอะใช่ไหม
ยิงยิงไม่ไหวบอกเดี๋ยวเข้าช่วย
เลื่อยกระจายเลื่อยกระจาย หมาหมาหมา
ไป เอาแผลเลยสามอัน
งานเข้างานเข้า
อุ้ยโดนโดนโดน
หายตันหายตันเร็ว
สตัน โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้ reload ช้า
เร็วลูก
โดนอ้วกอีกแล้ว
โอ้เกือบตาย
โอ้โห
โหเพิ่งตีสองเองเหรอ
แต่มันช้า
ยาผมจะหมดว่ะผมเอามาน้อย
ใช่ผมเอามา
ผมเอามาห้าห้าอันเองอ่ะลืมดู
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยตีสอง โอ้ติดหนืดตก
<laughs> เออ
แล้ว โอ้เหลือแปดสิบกว่านัดเองน่ะ
หุยโดนอีกแล้วโอ้โหแม่งตีแรงชิบเป๋งเลย ถอยไป โอ้ เดี๋ยว ใส่ยาแป๊บ ใจเย็นเพื่อน
อย่านิ่ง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 
เจ้ายาใส่ช่อง โอเค
หายกระบองก็ไม่ได้เอามา
เปลี่ยนลูกซอง เป็นแบบธรรมดาเร็ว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  เออ โอ้กระตุกโคตรโคตร โอ้เพียบ
เลือดไหลบ่อยมาก
โอเค เฮ้ยแบบธรรมดาก็ใช้ได้เว้ย อ้วกอะไรอย่าเพ้อเจ้อ เออ โอ้
โอ้เหลือยี่สิบกว่านัด จะทันไหมเนี่ยตีสี่
พยาบาลผมหมดแล้วอะ <laughs>
ชิบหายปืนพังอีก
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
เยอะชิบหาย
อืม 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 มา
อืม เลือดเหลือครึ่งเดียวแม่งเอ้ย
โอเค
หมดละหมดละหมดละตีทีละ เหลืออีกนิดเดียว
โอ้
หมาแม่งเอ้ย
เฮ้ย ติดรู โอ้โห แต่ละคนแม่งแฟนคลับเยอะยิ่งเป่งไง
เลือด เติมเลือดเติมเลือด
หันไปดูแต่ละคนนี่แบบวิ่งตามเพียบ
ซองพังไปแล้ว
เปลี่ยนแม็กอีก โอ้ย เปลี่ยนอะไรตอนนี้เนี่ย เร็ว
อีเกี่ยวเป็นร้อยเลย
เกี่ยวเยอะมาก
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
หมดแล้วผม
มา เลือดออก เลือดออก
โอ้โหกำลังเข้าหัวเลย
โอ้
เบื่อไอ้ spider เบื่อไอ้ spider
สไปเดอร์ แม่งแสบ
อ่ะ
ตายดิ เฮ้ย
ยังไม่หมดกำลังไป หมดละ โอ้ใครวะน่ะ
ตรงผมแม่งไอ้เขียวเพียบเลย
ผมเพิ่งฆ่าหมดเนี่ยไอ้เขียวอะ หลัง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  โอเค
โอ้
โอ้โห
โอ้
ดูศพซะก่อน
เกือบแย่
กว่าจะหมด
ลูกซองผมพังไปกระบอกอ่ะ ลูกกระสุนนี่เกลี้ยงตับเลย ยาหมด
โหถ้าขาไม่หักนะ ขาแม่งหักแต่เริ่มไง แม่งโคตรอืดเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับช่องของเรานะฮะก็มีเพจ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมมากดถูกใจกดติดตามกันไว้นะฮะโดยการ พิมพ์หานะครับ F I R E Z นะครับผม อันนี้จะเป็นเฟซนะครับไม่ต้องไปกดแอดเพื่อนก็ได้นะครับแต่ว่ามากดติดตามที่นี่ฮะเพจนะครับผม เข้ามาติดตามไว้เลยนะครับเวลาที่มีคลิปอะไรใหม่ๆออกมานะครับก็จะมาบอกก่อนใครเลย นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ